12 ความจริงเกี่ยวกับเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ที่แฟนๆ เพิ่งจะมารู้ในอีกหลายปีต่อมา
ข้อที่ 1
พ่อมดแม่มดไม่ใช้ห้องน้ำเดิมทีค่ะฮอกวอตส์ไม่ได้มีห้องน้ำจนกระทั่งเริ่มมีการนำระบบประปาของมักเกิลมาใช้ในศตวรรษที่ 18 ปกติค่ะพ่อมดแม่มดในสมัยก่อนจะสามารถขับถ่ายที่ไหนก็ได้ จากนั้นค่ะก็ใช้เวทมนต์ทำความสะอาดให้หลักฐานนั้นหายไป 2. แฮร์รี่ไม่มีญาติคนอื่นนอกจากพวกเดอร์สลีย์จริงๆสำหรับความจริงข้อนี้แฟนๆแฮร์รี่หลายคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วค่ะแต่หลายๆคนยังสงสัยว่าทำไมแฮร์รี่ต้องไปอาศัยอยู่กับพวกเดอร์สลีย์เขาน่าจะมีญาติอยู่ในโลกเวทมนต์หลงเหลือกันอยู่บ้าง ซึ่งเจเคโรลลิงค่ะก็ได้อธิบายว่าปู่และย่าของแฮร์รี่นั้นไม่มีลูก จนพวกเขาเกษียณ พวกเขามีเจมส์เป็นลูกชายเพียงคนเดียว และมีชีวิตอยู่จนกระทั่งเจมส์นั้นแต่งงานกับลิลลี่ พวกเขาไม่มีโอกาสได้เห็นแฮร์รี่หลานชายของเขาเลย 3. ฉากต่อสู้กับโทรลเกือบถูกตัดออกทั้งหมดบรรณาธิการเคยขอให้เจเคโรลลิงตัดฉากที่แฮร์รี่รอนเฮอร์ไมโอนี่ต่อสู้กับโทรลออก แต่ JK ไม่ต้องการให้ทำเช่นนั้นเพราะตอนแรกทั้ง 3 คนนั้นเข้ากันไม่ได้เลย ซึ่งฉากนี้ค่ะเป็นฉากสำคัญที่ทำให้เฮอร์ไมโอนี่นั้นเริ่มสนิทกับแฮร์รี่และก็รอน 4. ศาสตราจารย์ล็อกฮาร์ตส่งของขวัญวาเลนไทน์ให้กับตัวเอง เขาหลงตัวเองและยอมทำทุกอย่างเพื่อให้คนรอบข้างนั้นสนใจในตัวเขาล็อกฮาร์ตค่ะถูกขังนานถึง 1 สัปดาห์โทษฐานสลักชื่อตัวเองขนาดใหญ่บนสนามควิดดิชและเขาก็ยังฉายภาพใบหน้าของตัวเองลงบนท้องฟ้า ซึ่งดูแล้วเหมือนกับตรามารมากกว่าค่ะพร้อมทั้งส่งของวันวาเลนไทน์ 800 ชิ้นให้ตัวเองทำให้เช้าวันนั้นค่ะมีนกฮูกจำนวนมากในโถงใหญ่ จนมื้อเช้าต้องหยุดลง เนื่องจากมีขนและก็มูลของนกบนอาหารมากเกินไปค่ะ ข้อที่ 5 ครุกแชงเป็นแมวที่มีตัวตนอยู่จริงเจเคโรลลิงเคยยอมรับว่าเธอไม่เคยชอบแมวเหมือนกับแฮกริดแต่เมื่อเธอทำงานในลอนดอน เธอมักจะไปทานอาหารเย็นที่ร้านกาแฟ ซึ่งเธอมักจะเห็นแมวสีส้มขนฟูค่ะ และมีใบหน้าแบนเหมือนไปชนกับกำแพงมา มันดูหยิ่งและไม่ยอมให้เธอเลี้ยง เธอจึงตัดสินใจใช้ character ของแมวตัวนี้เป็นต้นแบบของครุกแชง 6. ซีเรียสในร่างเท้าปุยเกือบมีเจ้าของ ในภาค 4 ค่ะซีเรียสต้องหลบซ่อนตัวเป็นสุนัขที่ชื่อว่าเท้าปุย ตอนแรกค่ะ JK ตั้งใจจะให้เท้าปุยอยู่กับแม่มดเฒ่าที่มีนิสัยประหลาด แต่เธอรักสุนัขและช่วยเหลือเลี้ยงดู จนทำให้มีปัญหากับเพื่อนบ้านเพราะว่าเสียงเห่าของสุนัขเสมอ แต่บรรณาธิการค่ะขอให้ JK นั้นตัดเรื่องนี้ออกไป เพราะเธอไม่ได้มีผลอะไรกับเนื้อเรื่อง แล้วก็เอาเท้าปุยนั้นไปอยู่ในถ้ำแทนค่ะ